บีจีเข้าในมาที่ Tunez ครับ ออกมาทางขวาสันติภาพเติมสูงแล้วครับข้างในมีสารัตสันติภาพโดนประกบอยู่จะพามาเองสุดเส้นหลังหยอดมาลูกนี้ได้โถมโผล่แล้วเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับอิกซานฟานดี้
โอ้โหฮอตเหลือเกินครับในการเล่นฟุตบอลช้าง FA ครับของเขานะครับนัดที่แล้ว2ประตู เกมนี้ครับอีก1ประตูครับต้องบอกว่าทำให้ BG ทิ้งห่างเป็น3-0ครับสำหรับอิกซานฟานดี้
เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วครับลูกโหม่งครับ ลองชมสันติภาพกระชากหาช่องเปิดมาแล้วโถมเข้าใส่เลยครับ โอ้วุฒิชัยมารมนี่ตัวเล็กกว่าอยู่แล้วครับ ขึ้นมานี่ เบียดไม่ไหวครับ
เปิดมาได้เข้าจุดนัดพบพอดีพอดีครับแล้วก็ยืนโล่งอยู่นานครับเทคตัวสูงกว่าเยอะแล้วก็ระยะไปถึง6หลาแบบนี้ก็ ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับต้องบอกว่า